โครงการเคเบิลทีวีทีวีที่แตกต่าง ส่งตรงจากเบอร์ลิน ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมอบให้สมาชิกเคเบิล สมาคมการค้าผู้ประกอบการเคเบิลทีวี ซี โอ เอ และ ดี ดับเบิลยู Dash Rail ชวนคุณร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากแดนไกล โดย เซตที่ หนึ่ง ไฟฉายลีด พิมพ์ ซี โอ เอ เว้นวรรค ดี ดับเบิลยู หนึ่ง หรือเซตที่ สอง มีดพับอเนกประสงค์ พิมพ์ ซี โอ เอ เว้นวรรค ดี ดับเบิลยู สอง ถ้าอยากได้มาไว้ในครอบครอง กติกาง่ายๆ ดังนี้ พิมพ์ ซี โอ เอ เว้นวรรค ดี ดับเบิลยู ตามด้วยเซตของรางวัลที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่หมายเลข สี่ห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ครั้งละ สาม บาท เฉพาะ เอ ไอ เอส และ ดี แท็ก เท่านั้น ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า